สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเว็บไซต์ที่สามารถแยกเสียงร้องออกจากเสียงดนตรีได้นะครับ เราจะเอาแค่ดนตรีก็ตัดเสียงร้องออกได้ ไปที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ vocal remove dot org นะฮะ จริงๆมันก็ทำได้หลายหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเอาแบบตัดเสียงก่อน เมื่อมาหน้านี้นะครับ ก็จะมีด้านล่างว่า browse my file ก็คือเราไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการมาได้เลยครับ กด Open นะครับ รออัปโหลดสักครู่ อันนี้จะเป็นการด้วย AI นะครับ Audio Processing ก็คือกำลังทำงานอยู่ รอสักครู่นะครับ ให้ก็ให้หมุนจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ผมลองเล่นดูนะครับ อ่ะ คุ้นๆกับเพลงนี้ไหมครับ อันนี้คือเสียงดนตรีนะครับ ถ้าผมเพิ่มเสียงก็คือมีเสียงร้องนั่นเองนะครับ เอาใหม่นะ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรง
อ่า นี่มีเสียงร้อง เมื่อกี้ไม่มีเสียงร้องเอาลงนะครับ สุดยอดไหมครับ อ่า หรือว่าจะเอาแค่เสียงร้องอย่างเดียวก็ได้นะครับ เอาดนตรีออกนะ นี่ เอาใหม่นะครับ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึง
สุดยอดเลยไหมครับ ว่าเราอยากได้เสียงอย่างเดียวหรือว่าตัดเสียงร้องออกจากเพลงนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ไปที่ Save เราก็จะมองว่าเราจะเอาแค่ Music หรือว่าเอาแค่เสียง อ่า ผมเอา Music นะครับ คลิกไป อ่า Save ได้เลยนะครับ กดปุ๊บ อ่า ลองมาเปิดดูนะครับ อ่า เอาลืมบอกนะครับ จำเป็นจะต้องเป็น เอ็ม พี สาม เท่านั้นนะครับ เอ็ม พี สาม ยังไงไปลองดูนะครับ